คือแม่ก็ยังแบบเอาเรื่องแบบที่ลูกดูแลไปเปรียบเทียบกับกับลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ แม่จะเอาอะไรอีก นึกออกมา
เธอคิดเยอะเกิน
ไม่
เธอคิดเยอะเกินไปนะ
คือเหมือนแบบบางทีลูกรู้สึกว่า ลูกยังไม่ลูกทำอะไรไม่ไม่พออีกเนอะวะเหมือนลูกทำอะไรไม่ไม่ดีอีกอ่ะต้องจะเอาอะไรจากลูกอีกอ่ะ คือมันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับแม่นะ
อืมแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับลูก
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับลูกเพราะเหมือนลูกบกพร่องในหน้าที่ลูกเข้าใจปะเหมือนลูกทำหน้าที่ลูกไม่ดีอ่ะ แล้วลูกเสียใจ
ดีแล้วดีดีแล้วลูกทำดีแล้ว
ลูกเสียใจอ่ะแล้วลูกรู้สึกว่ามันแบบ ทำไมทำไมแม่ไม่เคยชมอ่ะทำไมแม่ไม่เคยบอกว่าลูกดีหรือยังอ่ะ
นี่ไงทุกวันนี้ก็ลูกดีแล้วไงทุกวันนี้ลูกดีที่สุดแล้วแต่ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่แม่เนี่ยได้กับลูกมาเนี่ยลูกไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลยเรียนต้องได้ไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า ลูกก็ไม่เคยทำต่ำกว่า สามจุดห้า ลูกได้เกียรตินิยมคุณทำให้แม่ได้หมดลูกเป็นเด็กดีมากแต่แม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบชมลูกเพราะแม่เขินและแม่อายแต่แม่จะชมกับเพื่อนฝูงให้ฟังว่าฉันมีลูกดีน่ารักมันไม่ดื้อเลยอันนี้แม่ชมแต่ก็ลูกแม่ไม่เคยชมแต่ได้คิดว่าสิ่งที่ลูกเสียใจและแม่ทำลูกเสียใจแม่ก็ขอโทษลูก
ไม่ลูกไม่ได้ต้องการให้ขอโทษลูกแค่จะบอกเฉยๆว่าบางทีแม่ชมลูกบ้างได้ไหมอะ <laughs> ตลกนะ <laughs> บางทีแค่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ทำดีแล้วก็อยากได้รับคำชมอ่ะนึกออกปะเหมือนแบบเออนี่ดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ หนูว่าหนูทำดีสุดเลย
ดีดีลูกทำดีมาก
แม่ก็เลยบอกว่าคนนั้น เหมือนแบบ ดูคนนั้นดีเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเสียใจ
เฮ้ยไม่ได้พูดว่า ไม่ได้พูดว่าเขาดีกว่าบอกลูกเขาเนี่ยดูให้ตังค์แม่เขาดูแลแม่เขาดีไม่ได้พูดว่าดีกว่าเลยไม่เคยเปรียบเทียบ
หนูให้เยอะกว่าอีก
ก็หนูให้แม่หมดก็ถือว่าเยอะแล้วไงจะเอาอะไรล่ะ
<laughs> โกรธนะ
ถ้าหนูให้แม่หมดก็ถือว่าเยอะไงอ่า
<laughs> บางทีมันโกรธนะมันเสียใจแต่ก็
ก็แม่ไม่ได้ไปรู้ลูกเสียใจลูกไม่ได้บอกแม่นี่ใครจะไปรู้อ่ะลูกไม่ได้บอกนี่เออ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันคือมันก็ทำให้แบบ มีแรงหนูมีแรงที่จะทำอะไรต่อไปแล้วก็แบบมีแรงที่จะสู้ในการที่จะทำงานให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพื่อรอวันหนึ่งที่แม่จะชมเข้าใจปะมันก็เป็นเรื่องดีมันก็ประสบความสำเร็จได้เพราะคำด่าแม่นี่แหละหนูว่า
การที่ การที่แม่ไม่พูดเนี่ยเพราะอะไรแม่เพราะสิ่งที่แม่ไม่เคยได้รับแม่ก็อยากให้ลูกทำที่แม่แม่แม่ไม่มีแม่ก็อยากให้ลูกมีแม่เรียนหนังสือน้อยเพราะว่าจนแต่หนูต้องเรียนหนังสือให้เก่งให้แม่ได้แล้วหนูก็ทำให้แม่ได้หมดทุกอย่างเรียนต้องให้ต่ำ
อืม อืม
สามจุดห้า นะหนูต้องได้เกียรตินิยมลูกทำให้แม่ได้หมดลูกเป็นคนขยันเป็นเด็กน่ารัก สำหรับแม่ แค่นี้แม่ก็พอใจแล้ววันนี้ลูกดีแล้วดีที่สุดแล้วลูก เขาบอกถ้าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยแม่ไม่ได้ชมลูกก็แม่ขอโทษเพราะแม่ไม่รู้
ไม่เป็นไรลูกไม่ได้อยากให้แม่ขอโทษ
เอาเมื่อกี้พูดแล้วไงอยากอยากได้คำชมอะอะไรวะ
อยากให้ชมเฉยๆอ่ะ
เออ
คู่คุณแม่กับคู่พี่เบนถ้าใครรู้จักใกล้ใกล้ชิดจะรู้ว่าเขาคุยกันแบบนี้เป็นเพื่อนกัน
เหมือนเพื่อนเลย
ใช่
ครับ
เหมือนเหมือนปรึกษาเหมือนเล่าให้ความรู้สึกออกมาได้
แต่ก็เข้าใจเขานะ ก็ไม่ได้โกรธกันนะ
อืม
แต่แค่แค่อยากจะบอกว่าบางทีก็อยากได้คำชมบ้าง
ค่ะ
นั่นแหละ
นะจ๊ะที่รัก
เอาแต่ที่จะชมทุกวันเลย
โอ้ยดีจังเลยนะฮะขอบคุณคุณแม่และน้องเบนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ
นะฮะ
เพราะว่าอย่างบางที เราดูคู่พี่เบนกับคุณแม่เรายังรู้สึกว่าเออมันมีหลายอย่างที่เราก็อยากคุยกับแม่แต่ไม่คุยแล้วทำไมเราไม่คุย
นั่น
ในเมื่อคุยทั้งคุณแม่กับพี่เบนก็อาจจะได้แชร์มุมมองกัน
ใช่นะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็ได้จับอัตราการเต้นของหัวใจของคุณแม่น้องเบนเรียบร้อยแล้ว
เนาะ ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นของคุณแม่อีกทีว่าจะได้เท่าไหร่
อ่าตอนนี้ยังไม่บอกยังไม่บอกอ่า
เนาะ ยังไม่บอกยังไม่บอกเราไปดูอีกคู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับขอเชิญเลยนะครับขอเชิญนะครับคุณแม่และน้องฟิล์มนะครับ ปีนี้น้องฟิล์มเท่าไหร่นะครับ
อายุ
จะยี่สิบแปดแล้ว
โอ้ยคุยกันมายี่สิบแปดปีแล้วนะครับไม่รู้ว่าน้องฟิล์มมาคุยคุณแม่มายี่สิบแปดปีแล้วไม่รู้มีอะไรนอกเหนือจากที่คุยกันอยู่ทุกวันวันนี้จะมีอะไรพูดคุยอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้ามี ปล่อยเป็นหน้าที่น้องฟิล์มเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญครับคุณแม่ครับ
เชิญค่ะ
ตื่นเต้นยิ่งกว่า นั่งดูอีกครับ ก็ ฟิล์ม กับแม่คือเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วครับ คือวันนี้ เราผ่านอะไรกันมาแล้วเราก็ไปเรียน ที่อังกฤษ นะครับ แต่ที่อังกฤษเนี่ย คือผมฟิล์มถูกพักงาน แล้วฟิล์มก็ไม่มีงานก็เลยนี่ฟิล์มรู้สึกน้อยน้อยใจตัวเองนะครับที่ ที่เห็นแม่ไปต้องไป ไปสักคิ้วหรือว่าไป ไปตัดผมใหม่ไป ทำความงามใหม่เพื่อ หาเงินมาเลี้ยงฟิล์มแทน เพราะว่าสิบปีนี้ เลี้ยงแม่ตลอดเลี้ยงทั้งตระกูลตลอด แต่พอ มาโดนมรสุมอะไรเข้า ต้องเดินกลับมาขอตังค์แม่ใหม่ ไม่รู้รู้สึกรู้สึกอายเหมือนกันทั้งที่เมื่อก่อนเด็กๆก็ขอมามามาทั้งชีวิตแต่พอโตไปแล้วก็ มาไปขอใหม่ก็รู้สึกแปลกๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำให้ผิดหวังกับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วแต่ว่าแม่ไม่เคยว่าเลยมีแต่ มีแต่ให้คำแนะนำแล้วก็ ทั้งที่พี่ไม่อยากจะทำอย่างเช่น ต้องกลับไปเหลืออะไรที่มันไม่ใช่เป็นความจริงเนี่ย ฟิล์มเก็บกดเก็บกดแล้วก็แล้วก็น้อยใจเหมือนกันนะว่า บางทีเนี่ย ไม่อยากอยู่ในวงการ คือแบบว่าเพราะว่า พออยู่อยู่อยู่กับแม่เนี่ยคือแม่ก็แม่ก็แสดงว่าแม่ happy ดีแต่ว่าพอแม่ออกไปนอกบ้าน ฟิล์มรู้ว่าแม่เจออะไรบ้างเพราะฟิล์มก็เจอเหมือนกัน แม่ต้องเจอคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วเขาด่าว่าแม่เยอะมาก แต่พอแม่กลับมาหาฟิล์ม แม่ก็จะยิ้มตลอดอย่างเงี้ย คือฟิล์มก็เลย คือแบบรู้ว่ากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ว่า พยายามจะบอกว่า คือณวันนั้นน่ะก็บอกแล้วว่าจะไม่ทำให้แม่ลำบากอีกแต่ว่าพอไปอังกฤษก็ยังต้องให้แม่ไปลำบากอยู่ดีอะไรเงี้ย เข้าใจว่าโดนแบบคงโดนว่ามาเยอะที่คนเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณแม่นะครับที่ ที่ไม่เคยทิ้งเลย นะครับ แม้ ไปอยู่อังกฤษแม่จะอยู่ที่ไทยกับป้ากับพี่แอร์ก็ได้แต่แม่ก็ยังไปดูแลฟิล์มที่นั่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ ที่มีเท้าไว้ให้ฟิล์มกราบทุกคืนก่อนนอนครับที่อังกฤษ แล้วก็ ขอบคุณมากที่นอนอยู่กับฟิล์มทุกคืนให้ฟิล์มรู้สึกว่า ฟิล์มไม่ขาดหาย แล้วก็ มันทำให้ ให้ฟิล์มมีพลังในในในทุกๆวันในทุกวัน ให้ ให้ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
แต่นั้นมันก็เป็นความสุขของแม่ด้วยที่ได้อยู่กับฟิล์ม หรือว่าลูกจะทุกข์ยากแค่ไหนแต่แม่ก็อยาก ให้ฟิล์มอยู่ในสายตาของแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะว่าฟิล์มยังไงก็ตาม แต่ฟิล์มเป็นคนดีของแม่ตลอดเวลาเป็นคนดีของแม่ ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจนถึงวันนี้ฟิล์มก็ยังเป็นลูกที่ดีของแม่อยู่ตลอดเลย
รักแม่นะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณแม่น้องฟิล์มก็ได้พูดแล้วเราก็คงไม่มีอะไรสรุปนะครับแต่เราก็ได้เห็นว่าความรักของน้องฟิล์มที่มีต่อคุณแม่และคุณแม่ที่มีความรักต่อน้องฟิล์มมันมากมายขนาดไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และนี่คือน้องฟิล์มและคุณแม่ค่ะ
น้องฟิล์มคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญคุณแม่กับน้องเบนซ์ด้วยนะครับ
คุณแม่แล้วก็พี่เบนค่ะ
เราจะมาดูคู่แรกก่อนนะครับคู่ของคุณแม่แล้วก็น้องเบนซ์นะครับว่าจะได้สถิติของการเต้นหัวใจสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ปกติจะอยู่ราวๆแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบครั้งค่ะคุณแม่
และอัตราการเต้นสูงสุดของคุณแม่น้องเบนซ์นะครับสูงสุดอยู่ที่
หนึ่งร้อยยี่สิบหกครั้งต่อนาทีค่ะ
ถือว่าสูงนะครับคุณแม่ อ่า
แม่มีช่วงตื่นเต้นนะแม่มีช่วงตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่มันต่อว่าแม่
<laughs>
<laughs> นะ
ตื่นเต้นทั้งเราก็ลุ้นไปด้วย
และทีนี้เรามาดูคู่ของน้องฟิล์มแล้วก็คุณแม่น้องฟิล์มบ้างนะครับว่าจะสูงหรือว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกครั้งต่อนาทีเนาะ
ค่ะถ้า ถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกครั้ง
ครับ
ก็แปลว่าคู่พี่เบนซ์
เราจะมีนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเก๋ๆให้คุณแม่แล้วก็น้องเบนไปพักผ่อน
ใช่ ค่ะ
และอัตราการเต้นของหัวใจของคุณแม่น้องฟิล์มนะครับสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
และอัตราการเต้นของหัวใจของคุณแม่น้องฟิล์มนะครับสูงสุดอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครั้งค่ะ
ใจจะวายวะเนี่ย
นั่นนั่นแปลว่าคู่คุณฟิล์มแล้วก็คู่คุณเบนนะคะได้ไปหนึ่งคะแนนเท่ากันค่ะ
ครับ
คุณแม่
ใจกับวายนะ
เกือบวายอยู่ คะแนนเท่ากันความอบอุ่นรักใคร่เท่ากันเราเลยมีกติกาพิเศษ
ในการตัดสินและนี่คือกติกาเกมตัดสินของเราครับ
นะคะ ตะมันทัน
นี่คือกติกาการตัดสินของเราง่ายๆเลยนะครับมีแผ่นป้ายนะครับหนึ่งถึงเก้านะครับด้านหลังก็คือต่ำสุดคือศูนย์คะแนนและสูงสุดคือเก้าคะแนนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คุณลูกคู่ไหนเปิดคะแนนได้สูงกว่านะครับคู่นั้นก็ชนะไปครับ
ใช่กติกาง่ายมากค่ะคุณแม่คุณลูกคู่ไหนจะเลือกก่อนคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ให้คุณแม่เลือกก่อนนะคะแม่คะ
อ่านะฮะ
ชอบเลขไหนคุณแม่เลือกเลยค่ะ
เลขสี่ค่ะ
เลขสี่
เลขสี่ก่อนนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้โห
โอ้โห้
โอ
เกือบแม่สุดยอดแม่ต้องหาอีกตัวเดียว
ขาดอีกแค่หนึ่ง
อ่ะแม่หาเลยจะได้ไม่โทษหนูอีก
โห
เอาให้เลือกเลือกเลยไป
เอา
เบื่อเบื่อมากเอาเบอร์ห้าเมื่อกี้เขาพูดว่าเบอร์ห้า
ดวงลูกดีกับแม่ไป
เอาเบอร์ห้า
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบนเลือกเองเอาเบอร์ห้าสิ
นี่แหละคุณแม่ของเรา
เบอร์ห้า
เบอร์ห้านะมาดูนะครับ
นี่นะคะสี่คือแปดอยู่นี่นะ
นั่นก็คือเบอร์
หนึ่งสองสาม
สอง
คุณแม่และน้องฟิล์มชนะไปค่ะ
ดีแล้วเห็นไหม
และทางรายการของเรานะครับ
ค่ะ
จะให้คุณแม่กับน้องฟิล์มนะครับได้ไปพักผ่อนแบบแสนสบายเลยนะครับ
แสนสบายนะคะไปที่เซนทาร่าสัปปายาดีไซน์รีสอร์ทระยองสามวันสองคืนมูลค่า สี่หมื่น บาทขอบคุณบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ค่ะ
ครับ สำหรับนะครับ ไม่น้อยหน้าไม่แพ้กัน
ไม่น้อยหน้าไม่
คุณแม่กับน้องเบนซ์ก็มีเหมือนกันนะครับได้ไปนะครับที่อินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินสามวันสองคืนมูลค่า สองหมื่น บาทขอขอบคุณซิตี้แบงค์ด้วยนะครับและแน่นอนครับวันนี้เป็นวันอยู่ในช่วงเทศกาลของวันแม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลูกๆกราบสวัสดีคุณแม่ได้เลย
ได้
ลุกไม่ไหว ลุกไม่ไหว รักกันรักกัน
เอาไปก่อนแล้วกัน
รายการเราอบอุ่นเหลือเกินค่ะเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็บริสุทธิ์
จริงๆครับ
ช่วงเวลาต่อไปนะคะ เป็นช่วงเวลาสำหรับคนโสด เป็นหนึ่งนาทีที่มีค่าค่ะ กับนาทีนี้ยังโสดไปดูกันว่าวันนี้เจ้าของคลิปเป็นใครค่ะ